ฮะ
เชิญเข้าสู่
เนี่ย
ช่องตาชานบ้านกกอกนะครับ วันนี้จะมากินข้าว กินข้าวอยู่เถียงนาแล้วก็จะทำสมุนไพรนะครับ มีเตยหอมมียานาง
ไทย
มีมี
อ่อน
มีน้ำกินอยู่บ่ล่ะหมู่เฮา
มียานางแดง มียานางแดงมี
มันมีน้ำกินบ่
ยายคอยสิต้ม ยาเด้อมันนี่เด้อ
อ่า ที่ตาสิต้ม
ยา
มีอัน
ยา
สมุนไพร
ตาสิต้มยาลืมลืม
เออป้องกันโควิดเป็นวะ
ป้องกันโรคโควิด
อ่าเอ้ย
เออ
ยายได้สูตรนี้แต่ใดมา
อันนี้ โอ้ยหมอเขาก็เจ้าก็เว้าอยู่เด้อันเกี่ยวกับอันยาสมุนไพรกระชายขาวเนี่ยเฮาไปเฮาไปกลนไปขูดโลด
อ่า
เออ ยานางแดงนี่นะครับบ่แม่นบ่
ใส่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 
นี่ยานางแดงนะครับนี่
ใส่
นี่ยานาง
อันนี้คืออะไรตาชาโอ้ตาตายตาตาย
มาคุบผ้าเขาจะ
เพราะเขาบ่ได้เลี้ยง
นี่ยานาง
เจ้าไปเห็นท่าเมื่อกี้นี่
ยา
การ
บ่บ่เห็น
ขาหนึ่งคนนี้ขาหนึ่งคนเตะนี่มันนี่
บ่เห็นอะไรกล้องไว้ซอกล้องไว้ซอ
บ่ ขาหนึ่งคนคืนนี้ว่าขาหนึ่งคนขาเตะอันนี้นะ
นี่ครับยานางแดงน้ำอยู่ในห้องครัวเด้อน้ำนะ
เตะนี่ ใส่ใส่อันนี้คือยานั่งยานั่งอย่างนี้
ยานางแดง
ยานั่งแดง
ยานางแดง
เอาที่อยู่ข้างๆที่อยู่ข้างๆเขายานั่งอย่าง
มันมี
ยานางอันนั้นยานางใส่แกงหน่อไม้
โอ้เสกแกนเอาไหมแต่แต่
เอ้นี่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 หมากมันนี่ดอกมันนี่นี่นี่ดอก
แต่อันนี้
มันเป็นยานางแดงนี่นี่ดอกมันน่ะ
โอ้ ดอกมันแดงๆนี่เป็นยานางแดง
แมน
มันแก้อะไรบ้างพ่อ
แก้ได้เกือบสารพัดโรค
แม่นบ่
ยานางแดงนี่เฮาอันแบบว่า
เออ
เฮาโบราณเนาะ
นี่ยานางแดงนะครับ
ออกลูกใหม่สิน้ำนมบ่
อ๋อ
ยานางเนี่ย
มีน้ำนมบ่มี
อืม
อ๋อ
ก็สิเอามาต้มกินน้ำนมก็เออ
คลอดลูกใหม่ ไม่มีน้ำนม
เออ
เอามาต้มใส่นมแพง
ยังนมแพงบ่เนี่ย
ต้นไม้แพงนะมันสิเป็นจูมออกมาคือนมข้นนี่
บ่
เออแล้วก็เอาผ้าไปถากเอา
เอาซุมื้อนี้ยังมีบ่ต้มไม่แพง
นี่ต้นแพงมันจะอึดอย่างเนาะ
เดี๋ยวว่างๆเข้าไปเบิ่งเนาะ
ปฏิไปเบิ่งมั้งอยู่หัวให้ไปหน้าบ่ได้อึดนมแพง
อันนี้ อันนี้ก็ ฟ้าทะลายโจรน่ะ
ฟ้าซะได้เจอ
อันนี้คือฟ้าทลายโจรที่เด็ดมาจากจากที่บ้าน
ใช่ใช่
ใช่
อยู่หน้าเฮาเดี๋ยวเฮาปลูกเนาะ
อืม
เอามาปลูกแล้ว
อยู่ไส
เอามาเขาตัดทิ้งเบิด
อันมันถือยาฆ่าหญ้าตายเบิด
โอ
เออ้ตัวยาฆ่าหญ้า
มันถือยาฆ่าหญ้าตายเบิด
เออ เออเดี๋ยวเฮาแปลว่าปลูก
อันนี้ใส่ใส่บ่หลายใส่น้อยๆ
ใส่เพิ่มขม
มันขมแห้ง
เออ มันขม
ฟ้าทลายโจรนี่แก้หวัดแก้ไอ
เออ อันนี้ใส่
แก้ภูมิแพ้
แก้ไขแก้วิ่งแก้เวียน
เออ
เออ ใส่ลงไป
ฟ้าทลายโจรตำแย่แมว
เออ
แก้ภูมิแพ้
เออ อืม
เอาเอาอยู่นี่นี่เพิ่นยังซ่านนี่หูจักยาสมุนไพรหลายเตือด้วยนี่
โอ้ยอันดับ
เออ อันนี้นะ
อันดับหนึ่งของบางกกอกเด้อเรื่องยาสมุนไพรนี่
นะ
อันนี้นะก็
บ่ได้ขี้คุยเด้อ
บ่
อันนี้ก็คือเตยหอม
เออ อืม
อ๋อ
เตยหอมสิให้เฮ็ดให้
อืม
ไอ้รสชาติมันดีขึ้นมันกินมันก็สิ
เออ
เตยนี่
หอม
หอม
มีหลายเตยเป็นบอลหรือมีเตย
หลายเตยหลาย
มีเตย
บาด
เตยอยู่
เตยไง
นี้แหนงหอมบาดนี้
เออ
อันนี้แห้งหูจักดีบ่นี่ปาตีตัว
แหนงหอมนี่เอามาต้มใส่กันอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยนะตักแค่นี้นะ
บ่ เอาเอาแต่ตอนมันมีซะก่อน
นั่นละนั่นละ มันมีอยู่อยู่นี่อยู่ห้องแนงหอม
เออเอาไปเว้าไว้
โอ
มัน
้
ซะ
สิแก้ท้องอืดท้องยืง
เอ
เออ กินข้าวแล้วกินผักหลายๆมันยืงเออ
อ ท้องอืดท้องเฟ้อ
เอาเอาแนงหอมต้มใส่ มันมันสิมันมันสิแก้ท้องยืงแนงหอม
อืม อันนี้อันนี้ก็คือเอ่อแม่จะจะต้มยานางแดง
ใช่
เออยานาง
ยาสมุนไพรนะ
นาง
แดง
ครับผม
แดง
แล้วก็
เอา
ใส่กับใบเตย
ใส่กับใบเตยใบ
แล้วก็ใบเตยแล้วก็
อ่า
เตยสิเฮ็ดให้มัน
ใส่กับ
อ่า
มันอันรสกลิ่นหอม
กินหอมเอ
กลิ่นหอมแล้วก็
เออ
อ
มันแบบว่าคันแม่นต้มต้มกิน
แม่แม่ใส่อยู่นี่สองสองสามอย่าง
ใช่
อืม
มีเอ่อฟ้าทลายโจร
มีฟ้าทลายโจรแล้วก็ยานางแดง
เออ เออโอ้ย
และก็ยานางแดง
เออ
เออสามอย่าง
โอ้
ยา
อ่า
สามอย่าง
เออจำไหม
ต้มนานไหมแม่ต้มจน
ต้มต้มจนสุกนั่นแหละ
น้ำมันสิเป็นแดงบ่หรือยังไง
แดงแดง
เอาติเขียวๆนี่ออกแดงเลยบ่
อ่า
แดงหอม
ปาด
หอมทอง
อันนี้คือเอาไว้เอ่อแก้โรคแก้ไข้
เอาใส่ถุงไว้เอาใส่ถุงไว้ตัวนี้บ่ต้องเอาออกมา
สมัย สมัยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนไม่มียามันบ่พอ
สมัยแต่ก่อนบ่ไม่มียารักษาโรคนะมีแต่มีแต่
เอ้า
เออ
สมุนไพรนี่แหละ เป็นไข้ปวดท้อง
เออ
ปวดท้องก็เอา
เออ
ต้มแล้วนะ
ต้นเสือหมอบมา
เสือหมอบ
เสือหมอบ
โอ้
เออ ปวดท้องเอาต้น
บอกง่ายๆนี่
เอาต้นเสือหมอบมาต้ม
บ่โอ
เออ แล้วก็เข็ม
้
มี
ขาวเออเข็มขาวเนี่ยแก้ไข้เออรากรากเข็มขาวเอามา
เออ
มีเตยหอม
ฝน อืม
อ้อ
มี
มันจะเป็นสิบชุด
ยะนางแดงมี
อ่า
เว้าถือคอมอง
ไอ้ฟ้าทะลายโจร
อืม
โอ้เว้าถือคอมองพญาดีตึงตึงตึงหุ่นจักยาสมุนไพร
จ้ะ
อืมโอ้
อากปากเลยเนาะ
ย ยาสมุนไพร
อ่าประดงเลือดมากกระทืบลงรู้จักมันบ่
หูจักเบิด หูจัก
โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
กำลังสร้างศาลกำลังคุ้ยตู้มากระทืบโห้ง
พูดน่ะ ปัดโธ่
เออกำลังเสือโคร่ง
เออ
อ่าเมยเหลืองเมยเลือด
เออ
อยู่น้ำผู้น้ำผาเขามี
แม่เอาน้ำ เอาน้ำอยู่กระติกเด้อแม่เด้อ
อยู่ปกติในในเฮือนครัว
มันจะสะอาด อ๋อ
อยู่ในครัว
เกือบเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
มี ฮะ
เกือบบ่ได้กินข้าวเนาะ
เกลือ
เกือบ
มือ
เกือบ
มือนั่นไก่เหยียบไก่เหยียบไก่เหยียบอันไก่
อ่า เออมื้อนั้นไก่ขึ้นไปง่อยขึ้นไปง่อยหมอบ่บ่ได้ถ่ายไว้หงายทวน
ออมกบ ออมกบมื้อนั้น
มันก็อ้อมกบเนาะ
เออมื้อนี้คั่วกบ
มื้อนี้กบกบเกือบเกือบลูกเกือบลูกเตะบ่ได้กิน
เกือบลูกเตะบ่ได้กิน
เกือบมิดเมา
มาเดี๋ยวขอมามากินข้าวบัดนี้มา
เดี๋ยวไปดู ไปดูยายสมควร
เอาเอาเอาฟ้าตะกาให้น้ำใน
อยู่
เออ
อ่าสู่อยู่ยายสมควรต้มยาก่อนบ่
เออ
อ่าต้มยา
โอ้นี่เป็นสูตรเด้อนี่เด้อแสดงว่าเฮาสิพากันนอนเถียงนากันแล้วเด้อบัดนี้
เอาเอาถ่านใส่เด้อ
เออทางทานทาน
เอาถ่านใส่
อ๋อ ต้มมันต้มยาอันโอ้ต้องใช้ทานนี่เนาะมันจะอยู่นาน
กินซุมื้อนะเว้าเว้าความบ่ดีมันกินซุมื้อน่ะดีดีกว่าดีกว่ายาแนวอื่นอยู่ถ้ากินได้นะ เฮากินซุมื้อน่ะเฮ็ดหยังเฮาจั่งบ่อยากเฮ็ดกินซุมื้อ
มันก็มันก็สิได้กิน
มันยาก
มันก็สิได้กินซุมื้อแหล้วเขาบอกว่าหยังรัฐบาลเขาบอกว่าเถียงนาโมเดลอิหยังก็
เออ อืม
อ่าผู้ให้ไปไสบัดนี้พากันกักตัวอยู่เถียงไผเถียงมันเด้บัดนี้
อืม
เออผู้ใดอยากฟังอิหยังก็ข้อวิดีโอไลฟ์สดหากันเด้บัดนี้เถียงนาหม้องนั้นเถียงนาหม้องนี้เด้บัดนี้
นั่นแหละเป็นจั่งซั้นแหละต่อไปนี่
เออ เออ
การสื่อสารมันฮอดเนาะ
เออ
การสื่อสารมันฮอดกันก็เห็นเบิดบาดนี้อยู่เถียงนานอนละเมอก็รู้จัก
ก่อน
เออ
นอนเถียงนาแล้วเมื่อบ่เขาบ่ไปหาแต่เจ้าของเดียวเนี่ยบ่ลง
เอ้ยบ่เด้บ่ได้หาเจ้าของเด้
บ่ มันอยู่ในนอนนอนอยู่หน้านี่บ่มีผู้ใดนอนแล้วมันมีแต่เจ้าของ
หามีผู้ละมือเนาะหามีผู้ละมือ
เออ
เออ
ได้ยินอยู่เด้ลูกชายก็ละเมอคือกัน
แล้วเมื่อวางไหน
โอ้ยคิดฮอดมื้อนี้คิดฮอดผู้สาวเว้ยว่า
เด้อเด้อ
เออ
จักจั่งใดบ่มาเข้าบ่มาเข้าฝันแหน่บ่ว่าซั้น
เด้อเด้อ เออสาว
เออว่าจังซั่น
เออ
สาวแก่ใหม่ๆลูกหนึ่งลูกสองลูกสาม
อืม
บ่เอาแต่ลูกสอง
ผู้น้องคนผัดจังซี่เด้ผู้น้องคนว่า
เอาเอาเอาอันนั้นเอาถ่านใส่
ผู้น้องคนว่าจังซี่เด้
จังได๋
โอ้ยมื้อนี้เอาคลิปใส่เนาะเอาคลิปใส่เนาะว่าซั่นเด้น้องคน
อยู่ไสผู้ใด
โอ้ยน้องคนละมือ
โอ้คนละเมื่อ
เออบ่ทันได้มาอันนั้นน่ะ
อืม เร็ว
อันอัน
มาท่านเลย
บ่ทันได้มา
อันอันอันสองพระองค์น่ะบ่ทันได้มา
แล้วผู้บ่ทันได้มา
ยัง
อันผู้หนึ่งผู้หนึ่งละเมอว่าสิไปหาคลิปอยู่ไสผู้หนึ่ง
นั่นล่ะว่า
อืม
ละเมอสิเช็คยอด
ใช้ละทานเฮามันบ่จัก
ทานอยู่ก็สอบ
อันอยู่ใกล้ๆเจ้าถ่านน่ะเจ้ากายไปเฮ็ดหยังน่ะนั่นๆๆถ่านน่ะ
พี่
อย่าเว้าดูอย่าเว้าดูมันสิขี้หู
แม่นไผกินหมากลำไย
เออ
ค่อยนี่แล้ว
เออ
กินถิ่มลงถิ่มลงแล้วมีผู้ไป
โอ้ยทิมลงทิมลงแล้วแต่อยู่เฮือน
เอาคือใส่หน่อยจะทาน
มากินข้าวมา
บ่เอาเอาจริงๆให้มันสูงสักหน่อยบ่จะให้มันสูงกว่านี้บ่
กินข้าวนำกัน
บ่ละบ่ละ
มื้อนี้กินข้าวนำกันสามคนมื้อนี้
เอาถุงถุงกระโดดเราคือ
กินข้าวสามคน
ไป
สามแม่ลูกมา
เอาละครับบัดนี้ต้มแล้วแล้ว
มันสิเซาร้อนเด้นี่
บาดนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตอนต้มเนี่ยใช้เวลากี่กี่ชั่วโมงนะครับกี่นาทีเดี๋ยวจะให้เผื่อสมควรมาดูว่า อันนี้เป็นสูตรเป็นยาเนี่ยยาสมุนไพรนะครับ ผมยาสมุนไพรทำให้ตัวเองมีภูมิคุ้มกันนะครับเป็น
มาเด้อไปกินข้าวกับตาเด้อ
ไข้หวัด เป็นไข้หวัดเป็นโรคเฮ็ดให้ร่างกายเขาแข็งแรงน้อยแม่นบ่แม่
แมนแมนแมน
เออมีภูมิคุ้มกันเด้อนะครับผม
กินข้าวกับตากับยาย
อืม
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวติดตามนะครับ วันนี้ วันนี้ยาสมุนไพรยาสมุนไพรจะเป็นยังไงบ้างนะแน่นอนเลย
เอา
เดี๋ยวติดตามคลิปคลิปสองนะครับเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แต่อันเอาเอาเอาถ้วยมานำในเฮ้ยอันนึงมาใส่อูปาน
บ่แม่นมันบูดแล้วบ่
จังบ้ามันบูดมา
มันถั่วอยู่เทิงนี่ก็มีน่ะ
ถ้วยเปล่าบ่เอาลูกขึ้นเอาแน่สัน
ถ้าบอกบักแตก็บักแตเอามาก็ยา
วันนี้ก็จะไป
อันนี้ช้อนนี่ยังสิ
สอนอยู่ในนี่แหล้ว
ช้อนใส่ของมันบ่ใส่
มันช่วยหาว่า
โอ้ย อืม อืม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ